สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติ ศาสนพิธีทางศาสนาเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเขาได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติศาสนพิธีเบื้องต้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับ ในเรื่องของ การนิมนต์พระสงฆ์ การนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมพิธีศาสนพิธีทางศาสนาเนี่ย เราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ สำหรับการนิมนต์พระสงฆ์ การปฏิบัติเนี่ยนะครับควรจะเขียนเป็นหนังสือหรือภาษาทางราชการเรียกว่าการวางฎีกานิมนต์พระสงฆ์นั่นเองนะครับ การวางฎีกานิมนต์พระสงฆ์เนี่ยเพื่อถวายพระสงฆ์ไว้เป็นหลักฐานนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อความสำคัญสำคัญ เป็นการนมัสการให้พระสงฆ์ทราบว่านิมนต์มาในงานพิธีใดวันเวลาและสถานที่ในการ ประกอบพิธีอยู่ที่ไหนควรจะแจ้งให้ชัดเจน สำหรับจำนวนพระสงฆ์ในแต่ละพิธีเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดจำนวนมากไว้เท่าใดนะครับแต่มีข้ออมีการกำหนดจำนวนข้างน้อยเอาไว้ นะครับก็คือไม่ต่ำกว่าห้ารูปเจ็ดรูปเก้ารูปและสิบรูปนะครับเพราะฉะนั้น การนิมนต์พระสงฆ์มาในงานพิธีต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดจำนวนนะครับแต่ว่าจำกัดจำนวนข้างน้อยเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ครบองค์คณะสงฆ์ ส่วนงานพระราชพิธีหรือพิธีของทางราชการก็นิยมนิมนต์พระสงฆ์เนี่ยสิบรูปนะครับถ้าเป็นงานพระราชพิธีหรือพิธีทางราชการนะครับ ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล แต่ถ้าหากเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพประจำคืนนั้น นิมนต์พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมจำนวนสี่รูปนะครับเพราะฉะนั้นการ ที่จะ นิมนต์พระสงฆ์เนี่ยควรจะเขียนเป็นหนังสือเป็นภาษาทางราชการนะครับก็คือการวางฎีกานิมนต์พระสงฆ์นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใน การวางฎีกา นิมนต์พระสงฆ์เนี่ยนะครับก็มีตัวอย่างให้ดูสองรูปแบบนะครับแบบแรกก็คือฎีกา ใน การพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล มาฆบูชา นะครับซึ่งเป็นฎีกาของกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล มาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็จะบอกสถานที่นะครับที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง นิมนต์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนามของพระสงฆ์นะครับ นิมนต์พระราชชลยานมุนีวัดอุทกเขปสีมาราม ตรงนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เพื่อสวดพระพุทธมนต์ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะครับ ก็คือจะบอกในเรื่องของ งานสถานที่นะครับ แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ ท่านใดนะครับ ในพิธีใด และก็หมายเหตุนะครับ หมายเหตุก็จะระบุไว้ว่าใช้พัดยศ นะครับ แล้วก็โปรดถึงก่อนเวลา คล้องผ้าสีพระราชนิยม ขอได้โปรด ขอได้โปรดถึงก่อนเวลา สามสิบ นาที เพื่อทำวัดก่อนเสด็จพระราชดำเนินนะครับ ต่อมา หน่วยงานที่ ออกหนังสือนะครับ ก็คือฝ่ายพิธีกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนาเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนะครับ ลงชื่อผู้ออกฎีกานายปีชา กันทิยะอธิบดีกรมการศาสนานะครับ แล้วก็ช่วงท้ายนี่ก็จะเป็นท่อนอที่ เป็นการตอบรับนะครับ ท่อนนี้เมื่อเซ็นรับแล้วเนี่ยก็ส่งคืนฝ่ายพิธีกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนา ก็จะ มีชื่อพระผู้ที่รับนะครับ วัด ได้รับฎีกานิมนต์ในเรื่องของการสวดพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นการ ตอบรับนะครับ แล้วก็ส่งคืนมาที่ฝ่ายพิธีกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนานะครับ อันนี้เป็น ฉบับนี้เนี่ยนะครับก็เป็น ฎีกานิมนต์พระสงฆ์ ใน พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นฎีกานิมนต์พระสงฆ์ในงาน งานทั่วๆไปนะครับ ในการบำเพ็ญกุศลศพนายทวิตกลิ่นประทุม สถานที่ณศาลาสามวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร นิมนต์พระพรหม พระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวานะครับ เป็นเรื่องของการและก็สวด พระพุทธมนต์ในวันที่สิบห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา สิบนาฬิกา มีการแสดงพระธรรมเทศนาและฉันภัตตาหารเพล หมายเหตุใช้พัดรอง และขอความกรุณาขอความเมตตาอนุเคราะห์จัดยานพาหนะไปเอง ลงชื่อผู้ถวายฎีกาตรงนี้เป็นตัวอย่างหนังสือนิมนต์พระสงฆ์ทั่วไปนะครับส่วนในรูปแบบแรกที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นตัวอย่างฎีกานิมนต์พระสงฆ์ของทางราชการนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ในเรื่องของการนิมนต์พระสงฆ์นะครับควรจะเขียนเป็นหนังสือราชการหรือภาษาทางราชการเรียกว่าการวางฎีกานิมนต์พระสงฆ์นั่นเองนะครับ